Control นี่หว่าไอ้เหี้ยกู save แล้ว ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูไม่มีใครเปิดออกมาหากูเลย
อ้าง
ไอ้เชี่ยสะดุ้ง <laughs> กูสะดุ้งเสียงมึงนี่แหละ นี่กูเป็นนักข่าวหรืออะไรเนี่ย spacebar
ทำไมวะ
ทำไมต้องมาแบบอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ไงวะ นอนอยู่บ้านสบายสบายไม่ได้ใช่ไหมต้องมาเดินอะไรไม่รู้เนี่ย
เขาเรียกว่าอยู่ดีไม่ว่าดี
โอ้ยเหี้ยไฟดับ กดอะไรวะเนี่ย F อ๋อ ไอ้เหี้ยเสียงมึงจะเล้ากูไปไหนเนี่ยฮะ แบบ
แล้วหรือแล้วหรือ
เออ มีใครอยู่ไหมครับไอ้เหี้ย เฮ้ย
ไม่มี
เสียงอะไรอ๋อทีวีโอ้ ทีวี ไอ้ซูมไงวะอ๋อโอเคโอ้ยเหี้ยเล่นอะไรไม่รู้ ค่อยๆแง้มได้ไหม
ตอนนี้ฟ้าเป็นสีอะไรครับ
ฟ้า จะรู้ไหมเนี่ยกูอยู่ในตึก
อ้าวเหรอ อืม ระวังเป็นฟ้าเหลืองนะ
เหลือง เฮ้ยเจอแบตเตอรี่เอาคลิกซ้ายหน่อย มันกด reload ไปกูชิบหายเลยเนี่ย มีใครอยู่ไหมครับไม่มี
ไม่มีครับ
โอเค แฟ้มไอ้เหี้ยเอากูก็กด F ไปเถอะเออเอาเข้าไป กูติดเกมอะไรมาเนี่ย
นี่แหละเด็กติดเกม
เฮ้ย มึงปิดทำไมเนี่ยกูจะเข้าไปกูปวดเยี่ยวเปิดประตูดิกูปวดเยี่ยว ไอ้เหี้ยปิดมึงปิดประตูใช่ไหมไอ้สัตว์เป็นกูปิดขังแม่งเลยขังกูเนี่ย
ฮะ
โอเคครับเราเป็น ช่างแอร์ครับเฮ้ยใครวะ
ผมเล็กนะครับ
พี่มืด ทำไมหัวใจมันเต้นรัวๆวะ โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ยเฮีย โอ้
<laughs>
เอากูกลับไป เออโอ้ยกลับบ้านเถอะไอ้เหี้ยโอ้ยมึงล็อกทำไมเนี่ยโอ้ยกูต้องไปใช่ไหม
ความสุขจังเลย
รอบเดือนใครมึงอยู่บนหลังคาเนี่ย
ดีใจด้วยนะคะ
โอ้ยสัตว์เอ้ย ชิบหาย นี่ใครเนี่ยนี่ตูดใครเนี่ยเอาไม่ใช่ตูด โอ้ยเหี้ยขนลุกเลยสัตว์ยังไม่กินข้าวแล้วกูจะอ้วกไหมเนี่ย
ขนลุกปวดฉี่ใช่ไหม
เออเหี้ยปวดท้องมากพ้อง ไอ้เหี้ยทำให้กูหลอนอีก
They killed us.
มันคิวพวกเรา มันฆ่าพวกเรา
The very
ต้องออกไปต้องหาทางออกอะไรอย่างเงี้ย
fight them.
เราไม่สามารถสู้มันได้เลย เราต้องซ่อน
From security control.
เราสามารถไปที่สามารถปลดล็อกประตูได้ที่ security อะไรทุกอย่างเนี่ย ห้องควบคุม อะไรอะ you have to get fuck โอ้ไอ้เฮียกูไม่ฟังแล้วไอ้สัสเบอร์เจอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เฮียอ้วน
เป็นไร เชื่ออ้วน
ไอสัตว์หนึ่งหนึ่งกับกูไหมเดี๋ยวกูเปิดอันติใส่เลย
คนละเกมไอสัตว์
เฮ้ย ไอ้เฮียกูรีบไปจากมันเลยกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
อืม
ไอ้เฮียอ้วนยังไม่มานะ เอ้ยเดี๋ยวพลิกเอ้ยอย่าโอ้ยไอ้เฮียไอ้อ้วนไอ้อ้วนมา
อืม อืม เป็นไงบ้างเพื่อน
And who are you
เออ
then?
ไอ้เหี้ย โอ้
<laughs> เงียบเลย
ยบอกเหอะ
I
ไอสัตว์เอากล้องกูไปเล่นทำไมแพงไอ้เหี้ย มา
Merciful God, you have sent me an apostle.
หลวงพ่อ
Guard your life, son.
เออหลวงพ่อถูกแล้วใช่วะ
You have a calling.
มันไม่มันพูดอะไรวะไม่ได้มอง ไอ้เหี้ยเอ้ย เงากูลงมาทำไมเนี่ย โอ้ไอ้สัตว์กล้องกูเอากล้องกูไปไหม โอเคกล้องกูยังอยู่นะ โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้ยังไม่ได้กินข้าวเลยจะอ้วกไหมเนี่ย เกมแม่งทำมาทำไม
ทำไมให้มึงเล่น
กูเล่นทำไมดีวะ
กูก็ไม่รู้กับมึงดิมึงก็ซื้อมานี่
เออ
อืม แม่งเป็นคำถามที่เยียบไปเลย
เฮียบ แต่นี้ต้องพูดมากๆเข้าไปปลอบใจตัวเองไอ้สัส โอ้ยเหี้ยเสียงสั่น
<laughs>
โอเคครับคุณชาคิดตอนนี้เรามาอยู่ในห้องห้องหนึ่ง ห้องเอกสาร ต้องไปไหนวะเนี่ย ปิดประตูขังตัวเองแม่ง อ๋อพีค ฟึบ โอเค วับเอ้ยใครวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใครแม่งนั่งรถเข็นวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันจะกัดคอไหมเนี่ย โอ้ยขนลุกว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยใจเต้นรัวอีกอะ อย่าทำอะไรกูนะ อย่าทำอะไรกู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 โอ้ยเชี่ยขนลุกเลย โอ้ยเหี้ยมึงก็ไม่พูดกับกูเลยเนาะ
อะไรเหรอ
ไอสัตว์เอ้ยขนลุกก็ทั้งตัวแหละ นี่ดูช่องอะไรกันเนี่ยดูฮอร์โมนเนี่ยโอ้โหเมื่อคืนใต้กระปังใช่เลย
โหสุดยอดเลยจัดประเด็ด
นี่ดูฮอร์โมนกันเฮียโอ้โหลุ้นกันตัวโกงเลยโอ้โห
ตัวโกงนี่ทำอะไร
ไม่รู้
อ้าว
ไอ้เหี้ยนี่โอ้โหเจอต้ากระปังเลิกกันเศร้าเดี๋ยวเศร้านั่งกอดเข่ากัน ไอ้เหี้ยเพลงมึงจะเล้ากูทำไมเนี่ย
ไม่ ไม่ใช่เจอปังกับไม่ใช่เจอต้ากับเต้ยเหรอ
ไม่รู้อะ
อันนี้ก็เศร้า จัดว่าเศร้า
โอ้ยเหี้ยเสียงเปิดประตูหลอนกว่าอีก โอ้ย จะลุกมากัดคอกูไม่ได้ไอเอามา โอ้โห โอ้ยไอ้เหี้ยเอากูออกไป ส่งทีมงานมารับกูที
ไม่
โอ้ยทำร้ายกันเกินไป ต้องกลับไปทางเดิมเหรอวะ ไอ้เหี้ยนั่นจะกระโดดกัดคอกูไหมเนี่ย
แล้วไม่รู้สินะ
วิ่ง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 โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้ยออกไป อุ้ยสัตว์ ถีบหน้าแม่งเลย
อะไร อะไรบอกกูมา
แม่งกระโดดกัดคอกู โอ้ โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเจออะไรเยอะแยะเลยเนาะ ล็อกขังกูอีก กูบินได้นะกูบินกลับบ้านแล้วเนี่ย
คนละเกมครับพี่ สแลชโฮม
slash home ไอ้เหี้ยกด dead เลยได้ไหม
ใช่
slash dead slash kill เหี้ยอะไรก็ได้ kill กูที
คนละเกมเฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่จะกระโดดกัดคอมั้ยเนี่ยไม่นะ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  เชี่ย เอาแล้วเมื่อกี้เราได้อะไรมาวะ ได้ ตั๋วเดินทางกลับบ้านใช่ไหม ไอ้เหี้ยเสียงว่าแมงวัน
ตั๋วเดินทางรอบโลก
รอบโลกกับคนขายไก่
ใช่ ไม่ใช่คนขายตูดอ่ะ
ขายถั่ว
ขายตูด
ข้างล่างนี่อะไร มีน้ำด้วย เออไอ้เหี้ยดีละอย่าเปิดได้เลยสัตว์ <laughs> โอ้
สรุปเปิดได้หรือเปิดอะไร
เปิด ประตู
นั่นไง
โอ้ยเหี้ยทางยาวไอ้สัตว์
ใช่
โอ้ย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  ไอ้เหี้ยตกใจ เสียงเพลงแม่ง
เราหรือ
เออเกินไปเกมมึงทำมาให้ตกใจเพราะเสียงเนี่ย กูอยู่แต่ในห้องนี้ได้ไหมโอเค โอ้ยเหี้ยเสียงปิดประตูแม่งน่ากลัวกว่า มันปิดเบาๆก็ได้หรอกไอ้สัตว์ โอ้โหใครเขามาขี้แล้วไม่ล้างมันเนี่ยดูเต็มห้องน้ำ
มึงไง
แล้วใครเขาฝากมือไว้ในลิ้นชักคงไม่เจออะไรชักโกกไอ้เหี้ย
มันคนละอันเนี้ย คิดไว้นี่
มันฝาก ฮะ
ไม่ใช่
กูพยายามพูดกับตัวเองอยู่ไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยเสียงอะไรหนบเนียบหนบเนียบ ให้กูเข้ามาทำไมวะ โอ้ CPU โอ้ยนอ จับยับไอ้เหี้ยจะอ้วกว่ะ
ลืม
อุ้ยสัตว์ เฮ้ยนี่ไงห้อง
นี่
security มีตรวจบัตรติด ปิดประตูขังแม่งเลย เฮ้ยมีคีย์บอร์ด เล่นฮอนแล้วกูคีย์บอร์ด
เป็นสแตมป์เลยใช่ปะ
เออ Access Security System กำลังเปิดล็อกประตูเฮ้ย
ไม่แก้
เฮ้ยเฮ้ยหลวงพ่อหลวงพ่อทำอะไร เฮ้ยหลวงพ่อใจเย็นเอาไฟดับไปสัตว์ เซฟด้วย เฮียเฮียต้องมีตัวเฮียเลยมาแน่นอนกูขังตัวเองก่อน นั่นไงไอ้เฮียอ้วนมาอีกแล้ว แม่งทุบประตูไอ้สัตว์แม่งทุบประตูไม่โอ้โหสัตว์เอ้ยชิบหายแล้วไง
ชิปไปหาอยู่ข้างบน control
เออว่ะเฮียจริงควย เฮ้ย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 ไอ้เฮียอะไร Little Pig มันคืออะไรวะ Little Pig มันแปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้ รู้ที่ไหน อะไรวะ เหมือนจะรู้แต่ก็ไม่รู้
ไอ้เฮียหันมามองกูทำไมกูหล่อดิสัตว์ไปไอ้เฮียอ้วนไอ้ มึงไปอาบน้ำที่ไหนมาเนี่ยเต็มหลังเลยนะเฮ้ยไปแล้ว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 ไปรับมึงไม่ต้องกลับมานะไอ้สัตว์
<laughs>
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอ้วนแม่งเปิดประตูให้กูเว้ย หาดูไอ้เหี้ยมันอยู่ไหน เดี๋ยวแม่งออกเดี๋ยวแม่งแอบอยู่หลังประตูอีกไอ้เหี้ยชิบหาย แบตเตอรี่จะหมด อุ้ยเหี้ยตกใจ ใครโทรมาวะ เก็บ โอ้ยเหี้ยตกใจมือตัวเอง ไอ้เหี้ยหลอนชิบหายเลย
บ้าหรือบ้าเนี่ย
ไอ้เหี้ย reload ก่อนเดี๋ยวมีอะไรฉุกเฉินด้วยสัตว์เดี๋ยว reload ไม่ทัน
ฮัลโหล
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 คือให้กูไปไหนวะ กูต้องไปไหนวะเนี่ย โอ้โหกูไปหมดแล้วแต่สมองอ๋อเราต้องไปเปิดไฟเออ ไอ้เหี้ย นี่อะไรห้องน้ำใช่ไหม แล้วใครมันปิดประตูวะเออปล่อยแม่งมัน ใส่หูฟังนี่ได้ยินทุกเสียงเลยท่าน อ๋อนี่ไงประตูเปิดให้แล้ว กูโดดลงไปนู่นได้ไหมกูโดดตึกตายได้ไหมไอ้เหี้ย เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไร ใครวะ ใครวะไอ้เหี้ยมาทักกูเฉยเลยท่านรู้จักกูหรือไง นี่คือ นี่ต้องเปิดไฟนี้เหรอ ต้องเปิดสองแลมอะไรสักอย่าง เปิดเครื่องพลังงานเหรอวะ เสียงเหี้ยเหรอวะ
<laughs>
มันก็อยู่คนเดียวไงไม่รู้วะ นี่ นี่อันแรก
ระวังเล่นไปเล่นไปมีอะไรมาฮัลโหล
ฮัลโหล ไอ้เหี้ยเสียง ไอ้สัตว์เสียงแม่งมาแล้วเสียงมาแล้วแม่ง ทุบออกมาแล้ว มาไหนวะ มาไหนวะ ไปแล้วไอ้เหี้ย ใครแม่งเดินวะ แม่งเดินอยู่ในน้ำอ่ะ
กูจะลูกกับมึงมาก
ไอ้เหี้ยเจอแล้ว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 มันเจอกูแล้วไปแล้ว มีแดกปล่อยสัตว์ กลับบ้านนอนได้ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยเสียงแม่งทุบประตู ไอ้เหี้ยนี่โวยวาย เออไอ้เหี้ยประตูนี้เปิดแล้ว เฮ้ยใครวะเอ้ยชิบหายแล้วโอ้ไม่ ไอ้เหี้ยมันเจอกูแล้ว กูวิ่งกลับบ้านแล้ว ไอ้เหี้ย ไม่มึงจับไม่ได้หรอกไอ้สัตว์มึงจับกูไม่ได้หรอกไอ้ควายโง่
จะเอา
ใครเขาไม่เล่น Killing Floor อัดหน้ากูเนี่ย โอ้ยเชี่ยนี่อันที่สองใช่ไหม โอเคเปิด ไอ้เหี้ยมี กูซ่อนก่อนได้ไหม กูซ่อนก่อนได้ไหม ไอ้เหี้ยแบตจะหมด ได้ยินเสียงใครเดินในน้ำอยู่เลยไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วปิดแล้วเร็วเร็วเร็วว้าว ชิบหายแล้ว โอ้ไม่ ไอ้เหี้ยปล่อยกูไป
ร้องเสียงร้องเข้าหู
ไม่แดกลอยควาย อีกากอย่างวะ ไปฝึกหัดล็อกหลบแบบดิจิตอลมาใหม่นะ เว้ยไอ้เชี่ยแม่งบอกวีแดดอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอเจอกูอีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยกระโดดดิ ไอ้เหี้ยกระโดดติดอะไรเนี่ยโอ้ไม่ไม่ไม่ ไอ้เหี้ยกูเลิกแล้วไม่เล่นแล้ว